สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงคนทั้งเจ็ดวันประจำวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต เพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี่เป็นไพ่ของความอิดโรยนะคะ เหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าชาววันอาทิตย์ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ บางคนเรียกว่าแขนขาไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะนะ แขนขาอ่อนแรงหรือข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็เรียกว่าบางคนอาจจะร้อนๆหนาวๆนะคะ ช่วงนี้เกิดการไม่สบายนั่นเองนะคะ สิบถ้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ สิบถ้วยจะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ หรือบางคนนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ เดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่ สิบถ้วยหมายถึงผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เด็กถือถ้วยหมายถึงการใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การค้นคว้าหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ เรียกว่าจะมีเพื่อนที่ดีเข้ามา มีมิตรที่ดีเข้ามา หรือตัวเราเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เพราะเด็กถือด้วยเด็กถือถ้วยหมายถึงเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนั่นเองนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนะคะ หรือว่าการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายเนี่ยเรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์หมดหมดหาได้นะคะ การเงินนะ ใครที่ตึงๆมืออยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะ จากคนในครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ รวมถึงชาววันอาทิตย์การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ การเรียนรู้การลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสิบถ้วยหมอฟ้ามองว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือกัน support กันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะช่วงนี้อาจจะต้องอยู่กับครอบครัวไปก่อนนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเรียกว่ายังโสดอยู่นั่นเองนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์เหมือนที่บอกนะคะห้าเหรียญบอกไปแล้วนะเด็กถือถ้วยเนี่ยกินเก่งทานเก่งโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะหาเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะชาววันอาทิตย์บทสรุปของไพ่นะคะสิบถ้วยอีกแล้วนะคะสิบถ้วยวันนี้นะเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์งานรื่นเริงงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะหรือบางคนอาจจะได้พาครอบครัวพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะจะมีโชคนะคะหรือตัวเลขจากเด็กจากกุมารจะให้โชคค่ะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขห้ามีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะ ชาววันอาทิตย์นะคะวันนี้ให้หมั่นสวดมนต์นะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์นะเก้าไม้เท้านะคะเป็นอีแอบเลยทีเดียวนะกลัวกลัวกล้าๆจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะหรืออาจจะกำลังแอบส่องแอบมองแอบดูอะไรอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะเก้าไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานในสิ่งที่ทำอยู่นั่นเองนะคะนะคะเรียกว่าการงานนี่รายล้อมรอบตัวเลยทีเดียวนะชาววันจันทร์หกถ้วยนะคะหกถ้วยนี้โกรธกับใครงอนกับใครอยู่มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันนะคะไพ่หกถ้วยนี้จะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้ติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆดีลงานกับลูกค้าคนเก่านะคะค้าขายยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะสามถ้วยนะคะนะเรียกว่าการงานราบรื่นดีนะคะวันนี้สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยชาววันจันทร์นะกินเก่งทานเก่งนะคะการเงินภาษีสังคมเยอะนะงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นนะคะเรียกว่ารอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะถามว่าการเงินเอาตัวรอดไหมเอาตัวรอดได้นะคะใครที่การเงินตึงๆมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่ามีความสุขดีนะ happy นะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะรวมถึงนะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักต่างวัยนะคะหรือความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return ด้วยนะคะสุขภาพชาววันจันทร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ The Lover นะ The Lover นี่เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเกิดขึ้น The Lover ชาววันจันทร์นี่เรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านคำพูด มีจะมีวาจา มีวาทศิลป์ที่ดีด้วยนะคะ รวมถึงไพ่ The Lover ยังบ่งบอกในเรื่องของการงานที่เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขเก่าๆนะคะ จะให้โชคค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขเก้า มีเลขหก และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารสิบดาบเลยทีเดียวนะวันนี้นะคะ ชาววันอังคารดูแลในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะ บางคนสิบดาบเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังปวดหลังนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของหมอนรองกระดูกนะคะนะหรือว่าบางคนนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้วันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะ เกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ บางคนฉีดยาปลุกฝีฝังเข็มได้นะ เรียกว่าจะไม่ได้ส่งผลนะคะ หรือสิบดาบหมอฟ้าแนะนำว่าให้บริจาคโลหิตนะคะ ชาววันอังคารนะ เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้สิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากการสนับสนุนจากบริวารนะคะนะจากคนรอบข้างด้วยนะคะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ ออนไลน์ สื่อโซเชียล โฆษณาประชาสัมพันธ์ค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ นะคะ รวมถึงไพ่ไพ่ The World นะคะนะบางคนมีดวงของการเดินทางไกลถึงต่างประเทศขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ชีพจรลงเท้า บางคนมีดวงของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานนะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียให้กับชาววันอังคารนะ จะส่งในเรื่องของผลดีเสียมากกว่านะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นด้วยนะคะการค้าการขายช่วงนี้เรียกว่าการค้าการขายยังไปได้ด้วยดีนะ แต่ก็เหมือนที่บอกนะคะ ต้องเกี่ยวข้องกับพวกออนไลน์ด้วยนะคะ ค้าขายในช่วงนี้นะคะ แล้วใครที่มีในเรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาเซ็นค้ำประกันก็อ่านให้ดีดูให้รอบคอบเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอังคารนะคะ เรียกว่ามีโชคจากเด็กจากกุมารนะ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ แต่การเงินช่วงนี้ชาววันอังคารดูเหมือนอาจจะหมดไปกับต่อเติมบ้านซ่อมแซมกิจการร้านค้านั่นเองนะคะ หรือว่าบางคนนะคะสิบดาบนี่อ่านได้ถึงกำลังปลูกบ้านนะคะนะก็เรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะคะในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมแล้วนะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะคะ แต่บางคู่บางคนนี้อยู่ห่างไกลกันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างความหึงหวงระแวงไม่ไว้วางใจกันนะคะส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรัก ได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกไปนะคะ ชาววันอังคาร ชาววันอังคารนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย บทสรุปของไพ่นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยช่วงนี้นะ ชาววันอังคารใจจดใจจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะกำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การพัฒนาความรู้ให้กับตัวเอง หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับภาษาด้วยนะคะ การเรียนรู้ในเรื่องของภาษานะคะ เด็กถือถ้วยช่วงนี้นะ ชาววันอังคารหมอฟ้าแนะนำว่าใครที่อยากจะทำบุญนะคะ นอกจากนอกจากบริจาคโลหิตแล้วนะ ปล่อยนะคะ ปล่อยปล่อยปลาในตลาดสด ปล่อยปลาหน้าเขียง จะเป็นการเสริมดวงนะคะ หรือถ้าไม่มีเงินไม่มีกำลังทรัพย์ สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธคิงถ้วยนะ คิงถ้วยบ่งบอกว่าชาววันพุธเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ คิงถ้วยยังบ่งบอกในเรื่องของการงานที่มั่นคงด้วยนะคะ Hermit นะคะ เรียกว่าอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นะคะนะ หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับภาษานะคะ ไพ่ Hermit บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไพ่ Hermit เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ช่วงนี้ชาววันพุธนะ เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ อัศวินไม้เท้านะ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะ ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ติดต่องานประสานงานนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะนะ เดินทางลงพื้นที่ออกนอกพื้นที่นะคะ หรืออัศวินไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับงานเซลล์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ยานพาหนะก็ได้นะ ชาววันพุธนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะนะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานที่ปรึกษานั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ การการค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดี ยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอด แต่การค้าการขายต้องเน้นในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลลูกค้านิดนึงนะ โดยเฉพาะใครที่ค้าขายเกี่ยวกับของกินนะคะ ต้องเน้นในเรื่องของสุขลักษณะความสะอาดนั่นเองนะคะ รวมถึงการขนส่งนี้ก็ต้องมีมีด้วยนะ ในเรื่องของการขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์แมนนะคะ ฟู้ดแพนด้า อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาววันพุธนะ เรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะคะ การเงินเรียกว่าถึงจะบางครั้งตึงมือไปนะ แต่ก็เอาตัวรอดได้ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ รู้จักเก็บประหยัดอดออมมากขึ้นนะคะ การเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ใครที่อยากจะได้รถนะคะ ยวดยานพาหนะให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดี เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นบัดดี้กันด้วยนะคะ เรียกว่าความรักบางครั้งช่วงนี้บางคู่บางคนนะ อาจจะห่างเหินหมางเมินกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ได้พบรักในสถานที่ทำงานในสถานที่ เรียกว่าสถานที่มหาลัยนะคะนะที่ตัวเองเรียนอยู่นั่นเองนะคะ สถาบันที่เรียนนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ไพ่สองเหรียญกังวลเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะ สองเหรียญกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ การเงินช่วงนี้นะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะบางคนนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินเชื่อนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับโรงรับจำนำด้วยนะคะ ไพ่สองเหรียญเรียกว่าประคับประคองหมุนไปก่อนเนาะ การเงินช่วงนี้นะคะ ยังไงก็รอบคอบกันแล้วกันนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซี ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขสอง มีเลขห้า มีเลขเก้า และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หรือถ้าจะทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับพวกผ้าไตรจีวรนะ หรือใครที่แบบเอ่อไม่มีเงินในเรื่องของการทำบุญนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรจากพระอรหันต์ในบ้านนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสหนึ่งดาบเลยนะ วันนี้เรียกว่างานเหนื่อยความรับผิดชอบสูงนะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะ แล้วหนึ่งดาบเนี่ยเป็นคนที่ไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะคะ มักจะทำให้เห็นมากกว่านั่นเองนะคะ Judgment นะคะ วันนี้คาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยนะ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ สถานการณ์ไม่นิ่งไม่คงที่นะคะรวมถึงพวกไพ่ Judgment นะคะ เรียกว่าปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้นะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังอาจจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของคดีความนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นถ้าคุณไม่ได้ทำผิดนะ แต่ถ้าคุณทำผิดคุณอาจจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ The Star นะคะ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความฝัน มีความหวังสิ่งต่างๆ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับ อ่า <coughs> บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์ งาน built-in นะคะ งานตกแต่งสวน ตกแต่งภายใน งานที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆ งามๆนะคะ ชุดนอนเสื้อผ้าอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญา การต่อสัญญาคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพฤหัสนี้มีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคนะคะ การเงินหาเก่งนะคะ เรียกว่าไม่ติดขัดเอาตัวรอดได้ แต่การเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้อข้าวของใหม่ข้าวข้าวของเข้าบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่บางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการเดินทางนะคะ เดินทางไปพักผ่อนนะคะ ในสถานที่เรียกว่าอาจจะรายล้อมด้วยภูเขา หรือว่าเดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักช่วงนี้มันดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะ คุณมีดวงของการได้พบรัก เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคะแต่คนโสดบางครั้งโลกส่วนตัวสูงนะ บางคนสวยหล่อเลือกได้นั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสอาจจะมีบ้างการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส Tower เลยนะ Tower ไพ่บ่งบอกว่าวันนี้นะคะ เรียกว่าให้รอบคอบให้ระมัดระวังด้วยนะคะนะ เรียกว่า Tower เนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของข่าวร้ายนะคะ ข่าวไม่ดีข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจสิ่งที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ หรือ Tower ต้องระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟนะคะ ของอะไรที่มันร้อนๆนะคะนะ น้ำร้อนอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะให้คุณปัดกวาด ให้คุณปัดกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะ อะไรที่มันรกนะ เก็บให้มันเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์คิงไม้เท้าเลยนะ คิงไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ คิงไม้เท้าเนี่ยมีความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะ การจัดการการวางแผนงานนะคะ การใจจดใจจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ หรือคิงไม้เท้าบางคนนะคะ อยู่กับบ้านก็อาจจะต้องยังต้องทำงานอยู่เลยนั่นเองนะคะ คิงไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานที่มีความมั่นคงนะคะหกไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือหกไม้เท้านะคะมีมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขัน การบรรจุงาน คุณจะประสบผลสำเร็จ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หกไม้เท้านี่เรียกว่าช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ ช้าๆความสำเร็จก็จะมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน สามไม้เท้าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานตั้งบูธ งานอีเวนต์นะคะ งานเดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ งานโลจิสติกนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางการขยับขยายธุรกิจกิจการที่ตัวเองทำอยู่นะคะ บางคนมีงานประจำทำอยู่แล้ว อาจจะกำลังมองหาอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะ เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าชาววันศุกร์การเงินไม่ติดขัดนะคะ วันนี้เอาตัวรอดได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังจะมองในเรื่องของการลงทุนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ไพ่ความรักนะคะ มีแต่ไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะ ช่วงนี้นะคะความรักของชาววันศุกร์นี้ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนอนาคตความมั่นคงให้กับครอบครัวมากกว่านะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะสี่ดาบนะสี่ดาบช่วงนี้ชาววันศุกร์อย่ามัวทำแต่งานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือบางคนอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ สี่ดาบไพ่บอกว่าหันมาดูแลในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขห้า มีเลขหก และเลขสามนะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์สิบไม้เท้าเลยนะสิบไม้เท้านี่แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ งานล้นนะคะนะงานล้นมือกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนนี่ทำทำงานมากกว่าเงินเดือนทำงานมากกว่าค่าแรงดูเหมือนชาววันเสาร์พยายามที่จะรวบรวมงานเคลียร์งานสะสางงาน บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะนะเรียกว่าสิบไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคะทำงานเกินกำลังด้วยนะ วันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักด้วยนะคะ The Sun นะคะ The Sun นี่เป็นไพ่ของความดวงดีโชคดีโอกาสดีๆนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นมีไอเดียใหม่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ The Sun ยังบ่งบอกว่าเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนรอบข้างนะคะ บางคนมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับงานบันเทิงแวดวงบันเทิงด้วยนะคะ ชาววันเสาร์เป็นนักฝันนะคะ นักล่าฝันนะคะ เจ็ดถ้วยนี่มีความฝันมีความหวังสิ่งต่างๆ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงการงานนี้ค่อนข้างจะยุ่งนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีนะคะ จัดเรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะ การค้าการขายวันนี้ออเดอร์จะเยอะออเดอร์จะปังนะคะ เรียกว่าการค้าขายนี่เฮงเลยทีเดียวส่วนการเงินชาววันเสาร์มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะ ชาววันเสาร์ตัวเลขเยอะนะ ลองดูสักตัวหนึ่งนะคะ การเงินเรียกว่าชาววันเสาร์หาเงินเก่ง การเงินไม่ติดขัดนะ แต่ชาววันเสาร์ก็ใช้เงินเก่งนะ เจ็ดถ้วยเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับสิ่งต่างๆ ของสวยๆงามๆนะคะ เรียกว่าจำเป็นไปหมดนะคะสำหรับชาววันเสาร์ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่ชาววันเสาร์นะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ แต่บางคนนะคะ มีคู่แล้วก็ยังมีความมีเสน่ห์กับคนรอบข้างอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของอาการหึงหวงระแวงจากแฟนจากคนรักด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะเจ็ดถ้วยมีคนคบมีคนคุยนะคะ คุยหลายคนคบหลายคนนะคะนะ หรือใครบางคนนี่เรียกว่าคบไปเผื่อเลือกนั่นเองนะคะ บางคนเรียกว่าโสดไม่สนิทนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความรักที่เป็นความลับความรักที่เรียกว่าไม่อยากจะเปิดเผย แต่มันมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยได้นะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ แสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะ หรือว่าบางคนมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลัง ปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบเป็นเส้นเลือดขอดนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงความอดทนนะคะนะความแข็งแกร่งความเข้มแข็งนะคะ ชาววันเสาร์เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบขึ้นมาฟันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขเก้าและเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ